55L กันลูกค้าไหมพรมบางเดี๋ยวตัดเลยตัดเลยครับ ไหมพรมบางไหมพรมบางป้ายแพนด้า 55L เดี๋ยวเช็คราคาให้สักครู่ลูกค้าจ๋า 55L มีของอยู่แค่14ลูกเท่านั้น14ลูกราคาล็อตใหม่เนี้ยอยู่ที่ 4,900 บาทนะคะ รีวิวลด300เหมือนเดิม ลดให้300บาทเหมือนเดิมเดี๋ยวเราเปิดเทสงานล็อตนี้กันใครที่อยากได้แนวไหมพรมบางแฟชั่นแขนสั้นด้วยผสมแขนยาวด้วยก็เดี๋ยวดู 55L วันนี้พี่ๆที่ขอไหมพรมมายังอยู่ไหมนะคะส่งสติกเกอร์มาทักทายแอดมินหน่อยเร็วยังอยู่ยังอยู่ค่ะ
พี่พลอยคะลูกค้าถามว่ารีวิวเดทเด็กล็อตล่าสุด
27G ใช่ไหม
พี่พลอยครับ อย่าไปทางนู้นหน่อยไหมพี่รางมันไม่ตรง
อ๋อ เดี๋ยวกระเถิบก้อนแป๊บหนึ่งน่าจะเป็นตัว 27G ใช่ไหมลูกค้าที่อยากดูรีวิวกันถ้าเป็นตัว 27G เดี๋ยวอาจจะได้ทยอยเอามาเปิดนะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้น้องกำลังคุยกับลูกค้าหลังบ้านอยู่พอดีลูกค้าเขาจะเหมาจะขอเหมาตัดล็อตนะคะก็เลยยังไม่ได้เอามาเปิดตอนนี้นะคุณพี่จ๋าแต่เดี๋ยวถ้าว่างเอามาเปิดให้แน่นอนโอ้ยตัวแรก 55L จ้ะครอบใจ1แมท เป็นงานไหมพรมบางนะคะ คละทั้งตัวเต็มตัวตัวยาวเสื้อครอบนะคะแขนสั้นสายเดี่ยวแขนยาวก็คือคละกันไปหมดทุกอย่างตอนนี้ใครๆก็ตามหาไหมพรมไหมพรมหนาไหมพรมบางก็คือให้มีมานไหมพรมมาติดร้านและตัวนี้หนูบอกเลยว่าใครอยากตุนเอาไว้สำหรับปลายปีนี้ตุนเอาไว้ได้เลยนะลูกค้าเพราะว่าของจะเริ่มมาเลทมาน้อยมาเริ่มหายากแล้วนะคะเริ่มหายากแล้ว เหมือน 902A อันนี้ไม่จกตา 90 เหมือน 902A หนูก็เตือนลูกค้าแบบนี้แหละว่าพี่ตุนเอาไว้นะมันไม่มีของแล้วตอนนี้ก็คือไม่มีของจริงๆไม่มีของมาเลยลูกค้านะคะโอ้โหดูดีสวยมาก อันนี้งานป้ายแพนด้านะลูกค้าล็อตใหม่ล่าสุดนะคะรอของกันมานานโอ้โหแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ เค้กเดี๋ยวโชว์พร้อมพี่ ไป1 2 3นี่เป็นแกงแบบ 4,900 ลูกค้า คุ้มมากพี่ขอเสียงอีกรอบนึง
คุ้มมาก
เสียงจากเจ้าเค้กนะคะ คุ้มมากพี่ 4,900 แต่ถ้าใคร F ลูกรีวิวที่ปอยเปิดโชว์จะได้ในราคา 4,600 บาทนะ ได้ถูกกับเพื่อนเพราะว่าเราลดให้ 300 บาท เอาไปเป็นส่วนลดค่าจัดส่งให้เลยนะคะลูกค้าก็จ่ายค่าส่งแยกตอนรับของได้เลยนะจ๊ะ 90 กิโลลูกค้า 90 กิโล นะงาน 90 โลไหมพรม 55L จากป้ายแพนด้ารหัสยอดฮิต 55L จะเป็นไหมพรมบางลูกค้าไม่ต้องกลัวหนาเกิน ไม่ต้องกลัวแบบว่า โอ๊ยถ้าบ้านหนูมันยังไม่ได้หนาวอะพี่นะคะ ยังไม่ได้ขึ้นเหนือยังไม่ได้ไปแบบ สูงกับเขา เอาแบบไหมพรมบางได้นะลูกค้าขายตลาดวัยรุ่นนะคะ ขายตลาดวัยรุ่นได้งานสวยน่ารัก นี่ลูกค้าเป็นไหมพรมบางแขนสั้นแขนยาวคละกันนะคละทรงเลยนะคะอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะแป๊บนึง มีหุ่นไหมเอาหุ่นมาให้พี่หน่อย พี่ขอหุ่นหน่อยเอาใส่กระโปรงสวยๆมาเลยนะใส่กระโปรงสวยๆเดี๋ยวขึ้นหุ่นให้ดูลูกค้า นี่ 90 กิโล 4,900 เป็นงานผูกหน้านะ สุดคิ้วคาวาอี้นะคะ โอ้โห เก เปิดเทสให้แล้ว 55L ล็อตนี้นะคะ สวย คุ้ม ซื้อได้เลย คุณแม่ใครรอกักกักรอรีวิวอยู่นะล็อตนี้สวยค่ะ เนี่ยล็อตนี้สวย ครอบมา เสื้อเต็มตัวมานะคะ เยอะแยะเลย แนวคอปก แนวคอกลม นะคะอุ้ยสวยอะสวยลูกค้า ใช้คำว่าน่ารักเปลืองมาก อันนี้เป็นงานจากจีนนะคะ ตกใจด้วยอุ้ยแรงมาก มีแบบเขาเรียกยูนาบี <laughs> ยูนาบี ส่งของอีกทีรอบวันจันทร์พี่สาว ส่งของอีกทีรอบวันจันทร์ค่ะ วันจันทร์มาคุณแม่ วันจันทร์เปิดมาก็ส่งทั้ง Business Idea แล้วก็ขนส่งพยาโลจิสติก รวมถึงถ้าใครจะสั่ง Lalamove ให้ส่งคิววันจันทร์ตอนนี้ก็คือสามารถสั่งไว้ได้แล้วนะลูกค้านะ สั่งเอาไว้ได้เลย นะคะ ตอนนี้น้องวีอาจจะตอบแชทอยู่หลังบ้านคนเดียวนะ ใครที่ทักมาแล้วยังไม่มีแอดมินตอบกลับก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจบไลฟ์แล้วพลอยไปไล่ตอบให้แบบเร็วๆนะคะ แบบเร็วๆ อันนี้จะได้ถึงอยู่ประมาณเกือบ350 กว่าถึง400เลยค่ะพี่ เป็นไหมพรมบางนะคะเหมือนเสื้อยืดอะแต่มันเป็นผ้าไหมพรมสไตล์นี้เลยแฟชั่นนะคะ นี่วัยรุ่นมี นะคะแบบประมาณนี้ก็มีออกนะลูกค้าเห็นแบบหูเสื้อขอบเสื้อขอบเยอะๆนะคะออกแต่วัยรุ่นหรือเปล่าอันนี้แจ้งเป็นความรู้ให้น้องๆวัยรุ่นบ้างนะเพราะว่าตอนนี้น้องๆวัยรุ่นน่ะมาตามหางานเสื้อขอบเยอะนะคะแต่ว่าขอบลวนทางกระสอบที่ sabuyorder ยังไม่มีเลยแม่แต่ก็พยายามให้งานเขาทำแบบใส่เสื้อครอบมาให้เยอะๆนะ ให้เขาใส่เสื้อครอบมาให้เยอะๆเอาใจลูกค้าที่แบบสายวัยรุ่นไงเปิดในกระสอบแล้วคือแบบได้งานสวยๆไปขายจ้ะนะคะได้งานสวยๆไปขายนี่ก็คือใส่หุ่นกันอยู่นะจังหวะนี้ รูดเอวให้หน่อยบีทรูดช่วยพี่เขารูดเอวหน่อยเป็นเอวต่ำ Y2K เลยตอนนี้ อ๋อ <laughs> ผูกเป็นเอวต่ำ Y2K เลยตอนนี้นะคะ อันนี้รหัสแพนด้า 55L ลูกค้าขา ไหมพรมขายดีหมดทุกรุ่นอ่ะตอนนี้คานิแกนอ๋อไหมพรมหนาไหมพรมบาง นะคะตัวนี้ก็มาเติมให้แล้วสำหรับใครที่รอไหมพรมบางเพราะว่าตอนนี้ไหมพรมบางที่เป็นรุ่นแขนสั้นอ่ะของหมด นะคะ
ลูกค้าคะลูกค้าถามว่าค่าส่งเท่าไหร่คะ
ถ้าเป็นภาคกลางทุกจังหวัดเลยนะคะใกล้ๆภาคกลางก็คือราคาเดียวกันหมด405 บาท เหนืออีสาน495 บาทภาคใต้585 บาทนะราคาประมาณนี้ลูกค้าประมาณนี้ นะคะ90 กิโลลูกค้าขา90 โล90 โลลูกค้าสายไลฟ์สดหรือว่า วัยรุ่นอยากหาของไปขายนะ ไหมพรม 55L ป้ายคิง LCB อุ้ยเสื้อแฟชั่นล็อตเนี้ย สวยมาก อันนี้คือ เปิดอกคุยเลยนะว่าล็อตเนี้ยคืองานสวยมากนะคะ LCB ก็สวย LCB ก็เหลืออยู่แค่ประมาณ7-8 ลูกแล้วตัว LCB นะคะตัวเสื้อแฟชั่นใครที่ได้เห็นรีวิวงานเสื้อไหมพรมแฟชั่นวันนี้แล้วแบบบางนะจะซื้อข่วงซื้อพ่วงซื้อพ่วงซื้อคู่กันไปได้เลยกลายเป็นซื้อข่วงตอนนี้ ซื้อคู่กันไปได้เลยกับเสื้อแฟชั่น LCB น้องแนะนำค่ะ
ลูกค้าคะลูกค้าบอกว่าไปรับที่โกดังได้ไหมคะ
ได้ค่ะคุณพี่มาที่ sabuyorder ขายส่งเสื้อผ้ามือสองค้นหาใน Google Map มาได้เลยมาได้เลยแต่ว่าหน้าร้านอ่ะน้องเปิดทุกวันจันทร์ถึงเสาร์นะใครมาพรุ่งนี้ไม่เจอกันเด้อมาเจอกันอีกทีวันจันทร์คุณพี่จ๋าวันจันทร์ เปิดทำการตามปกติเลยนะคะเนี่ยบางทีมันมีติดพวกแนวสไตล์นี้แม่บ้านนิดนึงมันมีผสมไปนะลูกค้าอาจจะไม่ได้เป็นวัยรุ่นจ๋าเสื้อขอบแบบทั้งกระสอบมีคอเต่าออกเพราะว่าตัวนี้เขาจะเน้นที่ผ้าไหมพรมผ้าร่องผ้าไหมพรมผ้าร่องนะคะลูกค้า นี่ใส่เดี่ยว เอาไปซักรีดอบลมร้อนได้เลยนะคะซักรีดอบลมร้อนได้เลยลูกค้าแบบถักก็มีนะเหมือนที่เห็นในรีวิวเมื่อกี้นี้มันจะมีงานตัวถักใช่ปะที่เป็นเสื้อถักนี่น่ารักมาก น่ารัก รีวิวยังว่างนะสำหรับตัวไหมพรม 55L ลูกค้าไหมพรม 55L นะคะ รีวิวยังว่างเอาใส่ไม้มาได้เลยนะลูกนะใส่ไม้มาได้เลยเอาแบบเต็มๆราวได้เลยนะลูกค้าสวยถ้าคุณพี่เอาไปแล้วแบบไปแขวนเรียงโทนน่ะนะคะแขวนเรียงโทนกัน ม่วงน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงงานลายลายงานน่ารักน่ารักเนี่ยสไตล์งานคอปกเอาไว้ด้วยกันเลยอย่างนี้อุ้ยน่ารักมากสไตล์งานคอปกก็เอาไว้กับงานคอปกด้วยกันอย่างเงี้ยลูกค้าสไตล์งานคอปกเอาไว้คอปกด้วยกันเลยสี earth tone minimal ก็ว่ากันไปนะจ๊ะ อันนี้อะไรอ่ะอันนี้ใหม่ป้ายห้อยเลย นะคะประมาณนี้ ถ้าอ้างอิงจากลูกรีวิวนะคุณพี่ ออกแขนสั้นดีมากเลยและอันนี้คืออะไรนะไหมป้ายห้อยเลยค่ะจาก Uniqlo จ้า ไหมพรม 55L ล็อตใหม่ล่าสุด ของมาแค่เท่าไหร่นะที่พลอยบอกลืมไปแล้ว10 กว่าลูกอะ ลูกค้า ใครจะเอานะคะ ตัดล็อตได้ตัดเลยป้ายแพนด้าไหมพรมบางแฟชั่นนะคะ ไหมพรมบางแฟชั่นที่เห็นตัวแค่นี้พี่มันยืดได้อีกนะ ไหมพรมผ้าร่องผ้ายืดดีค่ะ free size ได้เลยนะคะ free size ได้เลย ชีกี้ดาวโอ้โหเพลงเขาแบบ <laughs> ชีกี้ดาวนะ นี่ ประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตโกยนิดนึงนะลูกค้านะ ไม่งั้นไม่หมดนะวันนี้นะเนี่ยแขนสั้นแขนยาวเสื้อ crop ตัวเต็มงานใส่เดี่ยวนะคะใส่ดงใส่เดี่ยวนะลูกค้า ผสมกันมานะเยอะแยะนี่สวยมากแล้วผ้าล็อตนี้ใหม่ ลูกค้ามาเมื่อเช้าก็คือถูกใจกะจะมาเอางานกางเกงเห็นกระสอบรีวิวเปิดเอาไว้อยู่ F ลูกใหม่ไปจ้ะ F ลูกใหม่ไปเลยลูกค้าใครจะมาหน้าร้านก็คือเตรียมตังมานะ <laughs> เพื่อเป็นคนแบบว่าหลายใจงานนี้ก็สวยงานนั้นก็สวยนะคุณพี่นะพกเงินหมื่นมาได้ผ้าที่สบายด้วยเยอะมาก น้องบอกเลยนะคะราคาถูกสุดกระสอบเท่าไหร่ เริ่มที่ 1,900 บาท 1,900 บาทพี่ได้งานเสื้อโค้ทไปต่างประเทศ 1,900 บาทพี่ได้งานเสื้อผ้าเด็กไปต่างประเทศไปต่างประเทศทำไมอ่ะเสื้อผ้าเด็กกันหนาวไง นะคะเสื้อผ้าเด็กกันหนาว เสื้อผ้าผู้ใหญ่ไปต่างประเทศพูดไปว่างั้นแหละว่างั้นแหละเยอะแยะไปหมดลูกค้า 1,900 ก็มีใครแบบว่าไม่ได้อยากง่ายอยากได้งาน 1,900 อยากได้งานสวยๆ จะเอาลูกละกี่บาทจะเอาแบบไหนสไตล์แบบไหนไปแคปรูปไปหาตัวอย่างมาเลยเดี๋ยวน้องบอกให้ว่ารหัสไหนออกรหัสไหนมีตัวไหนไม่มีนะคะก็ว่ากันไปสอบถามทักแชทอะแอดพอย standby ทุกวันจนถึง3 ทุ่มนะลูกค้ายกเว้นวันอาทิตย์อาจจะแบบว่าช่วงวันอาทิตย์อาจจะมาเย็นๆนิดนึงนะคะเพราะว่าเป็นวันหยุดเนาะพี่เนาะแต่ว่าก็ยังมีแชทมีอะไรก็โทรมาได้เลย 083-252-6355 คุณพี่จ๋าอุ้ยน่ารักอันนี้ใส่ไม้เลย นะคะ นี่ ประมาณนี้ไหมพรม 55L ใครอยากได้ไหมพรมแขนสั้น ไหมพรมแขนสั้นลุ้นเสื้อครอป อย่างนี้น่ารักน่ารัก ลุ้นเสื้อครอป ผ้าใหม่ด้วยล็อตนี้สวย ราคา 4,900 บาทล็อตใหม่ปรับราคานิดนึงเพราะว่าปรับปรุงคุณภาพมาแบบฉ่ำนะคะปรับปรุงคุณภาพมาแบบฉ่ำและราคานี้เป็นงาน90กิโลนะคะลูกค้าขางาน90กิโลนะได้เยอะนะ ตกประมาณแบบ300เกือบ400ตัวคุณพี่300เกือบ400ตัวเลยนะคะ ได้เยอะมาก แขนสั้น crop ไม่ crop ผสมกันไปนะคะ crop ไม่ crop ผสมกันไปนี่แต่ crop ก็คือแบบ baby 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 three Y2K อ๋อบางตัวลายทางก็เป็น feel แบบ90ว่าไป นะคะ โอ้โหดูดี นี่ ซึ่งวันเนี้ย ตอนแรกกะว่าแพนจะเอาตัว059มาเปิดให้ดูลูกค้า ตัว059อะค่ะพี่ตัวแฟชั่น059แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสเอาออกมาเลยวันนี้เอา 55L มาเปิดให้ดูก่อนเพราะว่าลูกค้าคนไหนมาก็คือแบบไหมพรมบางเอาไหมพรมบางเอาไหมพรมค่ะพี่เอาไหมพรมเอาไหมพรมนะคะแล้วเปิดรีวิวให้แล้วนะลูกค้ารีวิวยังว่างนะคะใครอยากได้ไหมพรมรุ่นนี้ 55L แขนสั้นนะคะ 55L แขนสั้นโทษนะ รีบมาตุนไปเลยจ้ะเดี๋ยวหมดแล้วรอของกันอีกนานนะลูกค้านะคะยังแจ้งกำหนดอะไรแน่นอนไม่ได้เลยอ่ะลูกค้าเพราะสัญญาลูกค้าว่าเดี๋ยวป้ายนั้นป้ายนี้เข้าแล้วเขาเลื่อนหมดเลย เลื่อนหมดเลยลูกค้าตุนได้ก็ตุนไปเลยนะคะบางตัวคือโรงงานแจ้งมาแล้วคร่าวๆว่าไม่มีของ 902A ลูกค้า นะคะถ้าปลายเดือนนี้เห็นอัปเดตสต็อกแล้วรีบสั่งจองกันนะเพราะว่า หมดจริง <laughs> ไม่มีของแล้วด้วยนะคะบอกมาตลอดทั้งปีเลยแล้วก็ตัวไหมพรมบางอันนี้ก็คือเอามา spare ให้ลูกค้าที่อยากได้งานไหมพรม สวยๆแบบนี้นะคะ เปลี่ยนหน่อยได้ป้าเปลี่ยนตัวนี้ขึ้นให้พี่หน่อยนะคะเอาตัวนี้สีแดงใส่ให้พี่หน่อย นะคะใส่หุ่นให้หน่อยใส่หุ่นให้หน่อย นะคะประมาณนี้นะลูกค้า 55L ค่ะ 55L 90 กิโล 4,900 บาท ชอบสีแบบวินเทจแบบนี้มากเลยอะงานวินเทจก็คือ ถูกจริตยุค 90 ลายลายสีสีจัดๆอะไรอย่างเงี้ยนะลูกค้าน่ารักแล้วรุ่นเนี้ยล็อตนี้ออกเป็นแขนสั้นนะลูกค้าล็อตนี้ได้มาเป็นแขนสั้นราคาปรับขึ้นจากล็อตที่แล้วผสมสั้นยาวล็อตที่แล้วอยู่ที่8อยู่ที่ 4,800 ล็อตนี้ใส่มาให้แบบนี้สวยๆแล้วขอนิดนึง 4,900 บาทนะลูกค้านะ แล้วรอของมานานมากโรงงานก็คือแบบ ถ้าได้ของไวมันก็ไม่สวยอะพี่เอางานแบบชัวร์ชัวร์งานชัวร์ๆนะคะ โอ้โหแล้วเป็นผ้าล่องแบบน่ารักอะ เนี่ย ขาย50 60 2ตัว100บางคนก็เอาไปทำส่งนะขายส่งก็มีนะคะ ขายส่งยก100ตัวยก50ตัวว่าไปแล้วแต่เลท ลงตลาด ไลฟ์สด นะคะตัวนี้ไหมพรมแพนด้า 55L เปิดเช็คงานแล้วนะลูกค้าจ๋าล็อตนี้ล็อตเดียวกันเลยช่วงเดือนตุลาคมนะคะล็อตนี้เลย ลูกค้าสวย ได้มาแค่นี้หมดแล้วก็คือรอของอีก1เดือนนะจ๊ะแม่ สวยมาก ลายน่ารัก แกงลายทาง สีสันก็เอาไว้ด้วยกันหนูไม้หมดยังลูก เอาสีลายเอาลายทางสีชมพูใส่ไม้พี่หน่อยน่ารักน่ารักเยอะนะลูกค้า นี่ ประมาณนี้350ถึง400ตัวโดยประมาณนะคะค่าส่งก็ภาคกลาง405บาทเหนืออีสาน495บาทลูกค้าลาวออเดอร์ได้นะไหมพรมขายดีค่ะนะคะไหมพรมขายดีพี่ไหมพรม 55L ไหมพรม 902A ตอนนี้จะเหลือแต่ป้ายโค้ดแล้ว 902 ถ้าเป็นป้าย KWE สินค้าหมดนะคะ นี่สีแดงแรงฤทธิ์ แดงแรงฤทธิ์ เนี่ยลูกค้า ความ detail นะ แขนยาวแขน 4-5 ส่วนแต่ว่าก็เป็นแบบฟุ้งฟริ้งอะเน้นแฟชั่นต้องเป็นตัว 55L ที่มีตอนนี้เลยลูกค้าค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะโชว์บนราวให้ดูบางส่วนนะลูกค้านะสีสันงานจีนอ่ะเขาจะมีความแบบ ม่วงก็ม่วงเลยฟ้าก็ฟ้าเลยนะคะสไตล์คาเฟ่เอยอะไรเอยสไตล์วัยรุ่นอันนี้งานหัวหัวจากกระสอบนี้ซึ่งจะมีเยอะมากนะมีเยอะมากที่ยังไม่ได้คัดในกระสอบข้างล่างอีกเยอะเลยนะคะงานคอกลมคอปกสวมหัวนี่วัยรุ่นสวยนะคะลูกค้านี่ประมาณนี้ นะแม่จ๋า สวยมากล็อตนี้งานดี นะคะล็อตนี้งานดี ล็อตนี้งานผ้าใหม่ ลูกค้า ใครที่ขอให้เปิด test งานวันนี้ test ให้ดูแล้วนะสวยมากลูกค้ายกสอบไปได้เลยค่ะมาเอาหน้าร้านก็ถ้าเย็นนี้ไม่สะดวกเป็นวันจันทร์ได้เลยโอนยอดจองเปิดบิลเอาไว้ก่อนได้นะคะกันของหมดนะคะโอนยอดสั่งซื้อเอาไว้ได้เลยวิเนี่ยน่ารักมาก
พี่ชัยศิลาบอกว่าราคาเท่าไหร่
4,900 บาทค่ะพี่ 4,900 เป็นไหมพรมบาง นะคะเป็นไหมพรมบางค่ะพี่
พี่พลอยมีคน F รีวิวแล้ว
บ้านไหน
พี่ปวีนา
พี่ปวีนา แคปเลย นะคะนี่งานแก๊งคอปกงานแก๊งขาวดำแต่สวยมากคาเฟ่สุด
พี่พลอยพี่ชนาการถามว่ามีอีกไหมคะ
มีลูกใหม่ก็ยังมีค่ะพี่ยังมีของอยู่อีกประมาณ10กว่าลูกใครจะซื้อตุนเอาไว้ซื้อเก็บเอาไว้ซื้อไว้ได้เลยล็อตนี้สวย
พี่กรุณาเอฟเลยค่ะ
ล็อตนี้งานสวย พี่ปวีนาแคปเลย5 4 3 2 1 5 4 3 2 1แล้วงานสวยมากพลอยชอบตัวนี้มากเลยอ่ะ เนี่ยงานสไตล์แบบ Y2K แบบ 90 นิดนึงลายทางน่ารักใส่กับกระโปรงแบบ mini skirt ซื้อคู่กับตัวกระโปรงสั้นได้นะกระโปรงสั้นกระโปรง mini skirt ยีนสั้นก็ยังมีของอยู่นะลูกค้าทั้งป้ายคิงทั้งป้ายแพนด้ายังมีของอยู่นะแต่ป้ายแพนด้ารู้สึกเหมือนจะใกล้จะหมดแล้ว
พี่ชนาการบอกว่ากระสอบหนึ่งมีกี่ตัวคะพี่พลอย
นะคะ ประมาณ350ถึง400เลยค่ะพี่มันเยอะผ้ามันบางแล้วล็อตนี้มาเป็นงานแขนสั้นแฟชั่นถูกใจวัยรุ่นแน่นอน 55L นะลูกค้าที่ได้เห็นของกันอยู่ตอนนี้ที่เปิดโชว์ 55L ป้ายแพนด้าค่ะป้ายแพนด้าป้ายน้องหมีแพนด้าตาดำๆอ่ะลูกค้าเหมือนไอ้พลอยตอนเนี้ย เหมือนไอ้พลอยตอนนี้เลยตาดำๆนะคะ ถ้าชอบลูกใหม่ไปเอาลูกใหม่เลย 4,900 บาทแคปไลฟ์สดให้เห็นรหัสปักหมุดด้านล่างนะลูกค้านะแล้วก็แจ้งรับกับน้อยมินได้เลยรีวิวมีส่วนลดให้300 บาทนะพี่ปวีนาได้เนาะพี่ปวีนาทักหาแอดมินด้วยนะคะแจ้งรับลูกรีวิววันนี้ได้เลยแล้วก็ส่งของอีกทีวันจันทร์นะคะส่วนใครจะมาหน้าร้านก็ยังมีเวลาจนถึง 5:30 นวันนี้มาได้แล้วเจอกันอีกทีวันจันทร์จ้ะเดี๋ยวพลอยรีวิวคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันลูกค้าขาขออนุญาตไปรับยอดหลังบ้านก่อนแล้วเจอกันใหม่วันจันทร์นะคะสวัสดีค่ะ